สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับลิงก์นะครับ Mixer นะครับ SR16 นะครับจาก Mixer ไปยัง iPad iPhone หรือว่าโทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กของท่านนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมี Google Chrome ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องที่จะลิงก์นั้นนะครับไม่สามารถโหลด Google Chrome ได้แสดงว่าสเปคของเครื่องต่ำกว่ามาตรฐานเกินไปนะครับโอเค ต่อมานะครับเราก็ต้องปิดโหมดเครื่องบินนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินขึ้นมานะครับจะได้ใช้โหมดเครื่องบินก็วันนี้นะครับ เรากดโหมดเครื่องบินนะครับ เข้าไปใช้ในโหมดเครื่องบินนะครับ เมื่อเราเข้าไปใช้ในโหมดเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ Wi-Fi นะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ ท่านก็จะเห็นคำว่า Wi-Fi Mixer นะครับ ให้เลือกที่ Wi-Fi Mixer นะครับ แล้วก็ไปที่ Google Chrome ครับ เข้าไปใน Google Chrome นะครับ เราก็จะไปกรอกข้อมูลในแถบค้นหาของ Google Chrome นะครับ 192.168.2.1 นะครับก็จะกรอกเข้าไปนะครับทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ปิดเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ เครื่องบินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ไปเลือก Wi-Fi นะครับ เข้าไป Wi-Fi นะครับ ไปหาที่ชื่อว่า Wi-Fi Mixer นะครับเมื่อได้แล้วนะครับ Wi-Fi Mixer ก็กดเลือกใช้นะครับ ก็กดใช้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อใช้เรียบร้อยเครื่องหมายถูกต้องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาที่ หน้าของ Google Chrome นะครับ เข้าไปใน Google Chrome นะครับแบบนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ไปกรอกข้อมูลนะครับ 192.168.2.1 นะครับ เลือกใช้ข้อมูลจาก Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เลือกใช้จาก Wi-Fi นะครับ เมื่อเรากดตกลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะนะครับกรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ 192.168.2.1 นะครับ แล้วมันก็จะโหลดฟึบอย่างนี้แค่นี้เองครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของ Mix เลยนะครับ เราก็เข้ามาแล้วก็กดตรงรูปบ้านสีแดงหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่รูปบ้านสีแดงหนึ่งครั้งเพื่อให้หน้าจอมันเซตค่าของมันให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เข้าใช้ดูนะครับ กดเมนูนู่นนี่นั่นดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับเสถียรไหมลื่นไหมนะครับ โอเคครับ ถ้ามันมีการแหลกมากเกินไปก็แสดงว่าอุปกรณ์ที่เราต่อพ่วงนั้นนะครับ มันก็อาจจะสเปคต่ำเกินไปไม่สามารถที่จะรองรับข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็ที่จริงแล้วนะครับ แค่โหลด Google Chrome ได้นี่ก็ถือว่า เครื่องสเปคไม่ต้องสูงมากนะครับ เพราะว่า Google Chrome นั้นนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็คือถ้าโหลด Google Chrome ยังไม่ได้ก็ไม่น่าจะลงโปรแกรมอย่างอื่นได้แล้วนะครับโอเคครับ นี่เราก็เช็คดูนะครับ เข้าดูเมนูต่างๆนะครับWi-Fi นี่ใช้ได้ไหม EQ ใช้ได้ไหมนะครับ Aux ใช้ได้ไหมนะครับ กดดูนะครับ มันจะลื่นนะครับ ลื่นปลื้ดเลยนะครับ มันจะไม่กระตุกไม่แหลกนะครับ มันจะใช้งานเหมือนเราสัมผัสบนหน้าจอที่มิกเลยนะครับ ก็ ง่ายๆแค่นี้เองครับไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรมากมายนะครับเราก็ลองเลือกดูต่างๆนานานะครับว่าแต่ละฟังก์ชันแต่ละเมนูเข้าไปใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอะไรให้ นี่ครับเข้าไปลองกดดูครับทุกเมนูเลยนะครับเข้าไปกดดูนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายครับลื่นปื๊ดเลยครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับกดเปลี่ยน Channel กดสไลด์ดูนะครับ กดสไลด์ขึ้นลงดูนะครับ ก็ลองสไลด์สั้นสไลด์ยาวดูนะครับโอเคครับก็ลื่นไหลนะครับ โอเคกดทุก Channel เลยนะครับ นะครับเข้าใช้ได้เมนูทุกเมนูนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับที่เราใช้งานบนหน้าจอมิกเลยนะครับอันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นตัวนี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ